Back from the dead.
โอเคและสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Crisis Action สงครามออนไลน์นะครับผม ก็วันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับไปเติมเงินกันเลย เติมเงินไปด้วย เติม700นะฮะ มันจะให้ว่าลุ้นกล่องมันบอกว่าคูณ10อะได้เพชรฟรีคืนมันบอกว่ามันจะได้คืนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ได้อะไรนะเดี๋ยวผมจะไปดู โอเคก็ชำระเงินเสร็จแล้วมันจะได้ปืนอะไรมาบ้าง แต่มันได้แล้วแหละนะ โอ้ในชิ้นส่วนนี้เอ้าโอ้3 วันยึดปีเลย นี่ก็เฮ้ยถาวรนะฮะ โอเค ก็เติมแล้วนะครับผม งั้นเราจะมาดูกันลุ้นกล่อง 1,000 เพชร คูณ10เนี่ยไหนล่ะ 9.99 คืนเพชร 100% บอกนะฮะ โอเคมันจะคืนจริงหรือเปล่า คูณ10นะ จัดไปเลยฮะ โอ้ ได้เพชรคืนเฮ้ยเอ้ยได้มาอีกแล้วครับผมบอกที่2ดัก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 โอ้ย เอ้าโอ้คืนนะมันเปิดฟรี1 ครั้งนะครับผมโอ้เอามาทำควยอะไรดีไม่มาวะยึดปิดไม่มาวะโอเคนะครับก็ลุ้นไปเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ถือว่าไม่มีอะไรมากนะครับผม ผมรู้แล้วผมจะทำอะไรนะฮะโอเค <laughs> มาสั้นๆจริงๆเลยนะครับผมงานนี้นะ ก็ว่าจะไม่เติมแล้วนะครับผม เปิดกล่องฟรีนะฮะจะทำอะไรโอ้โหเดี๋ยวนะแลกชิ้นส่วนแป๊บหนึ่งเนี่ย EK จะเอาเวลผมจะเอาเฮ้ยตัวนี้มันเยอะนี่หว่าเอาตัวนี้ก่อนนะจะเอาเวล6นะครับผมเพราะว่าตอนนี้มีเวลเท่าไหร่นะเวล2เนาะจะเอาเวล6จะเอาเวล6ให้ได้เฮ้ยมาพอแล้วแค่นี้ เย็ดเคปั๊บเลยนะครับผมเอามาเอ้ยถึงเวล6แล้วเว้ยโอเคก็รอเวล7นะครับต่อไปนะฮะขึ้นแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วนะฮะแล้วได้ชิ้นส่วนมาเท่าไหร่ก็มาไม่เยอะสักเท่าไหร่นะฮะไม่ได้ดิมันคนละบอกกันนี่โอ้มันจะเวล9แล้วนะครับผมขาดอีกก็เยอะนะฮะแลกอีกดิเฮ้ย มาจัดไปจัดไป นี่ชิ้นเดียวเองยึดปิดเอ้ย แรกเลยนะฮะ โอเค <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ง่ายๆนะฮะโอเค โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมหมุนเลยนี่ฮะ แจ็คพอตแตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมอือฮึอือฮึอ่าฮะเย่ ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมห่วยแตกมากนะฮะ เอาอีกนะฮะ เอา โอ้มัน150ลืม เย็ดเคเปิดสักครั้งหนึ่งนี่ โอ้โหขึ้นมาเลยเนาะ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะฮะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม